ภาพนี้เปิดมาด้วยโลกทั้งหมดหมักเกิดและพ่อหมดแม่หมดเริ่มถูกลูกหลานโดยวัวเดมอและผู้เสพความตายพวกเขาจึงทำลายสภาพฆ่าผู้คนแบบไม่เลือกหน้าหนึ่งในชาแรกคือเบลทริกกับเฟนเรียเกเบตพาผู้เสพความตายบุกไปที่ร้านไมค์ขยสิทของโอลิเวนเดอร์แล้วลักพาตัวเข้าไป ดับบิลดอพาแฮรี่ไปที่บ้านของศาตาจารเฮอ์เรสสลักฮาเพื่อชักชวนเขากลับมาสอนที่ฮอกวอตส์อีกครั้งซึ่งสำคัญเพราะสลักข่ามีความทรงจำกับวอดมอร์ที่ดับบิลดอต้องการแฮรี่เข้าเรียนวิชาปรุงยาก,กับศาตาจัรชลักข่าโดยใช้หนังสือมือสอง ที่เคยเป็นของใครบางคนที่เขียนว่าเจ้าชายเลือดผสมในเล่มเต็มไปด้วยคาถาและเทคนิคเวทมนตร์ทำให้แฮร์รี่เก่งขึ้นผิดปกติเช่นการใช้คำสั่สิสตรัมซัมปาที่ฝันศัตรูเหมือนคัตเตอร์เดเรโกรเปลี่ยนไปเขาได้รับมอบหมายจากวัวดมอก์ไอสังหารดับบลดอก เพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดีเขาใช้ตู้หายตัวสองฝักหนึ่งอยู่ในอ,อัวหนึ่งอยู่ที่ร้านจอแอนเบอร์เพื่อแอบ ให้ผู้เสร็จความตายเข้ามาในโรงเรียนดับเบิลดอดพา h a รี่เข้าเพนซีเพื่อดูอดีตของทอมริดดอลเด็กชายคัมภาที่น่ากลัวและฉลาดเกินวัยของเขาเขาสงสัยว่าวอเดมอร์เคยถามเกี่ยวกับขอครับแต่สลักเ่าปิดบังความจิงแฮรรี่จึงพยายามทำให้เขายอมมอบความสงสาบนันภาคนี้มีความโรแมนติกเยอะมากรอนคบกับลาเวนเดอร์คราว ทำให้เฮอร์ไมโอนี่เสียใจเฮอไมโอนี่เริ่มรู้ตัวว่าชอบหรอแฮร์รี่เริ่มตกหลุมรักเจนนี่วิสลี์และมีฉากที่รอนโดนวางยาเสน่หโดนไม่ได้ท้งใหน้าขำแต่น่าสงสารเมื่อสล็บหา่า ยอมมกความสรงจำทิงดับเบิลดอร์เข้าพาแฮร์รี่ไปดูและพบว่าบัวดมองแบ่งวิญญาณตัวเองไว้ในฮอครับหลายชิ้นเพื่อไม่ให้มีใครฆ่าเขาได้เว้นแต่จะทำลายหอลครับทั้งหมดก่อนหนึ่งในนั้นคือแหวนของตระกูลก้อนที่ดับเบิลดอรไปทำลายมาแล้วได้รับบาดเก็บที่มือดับเบิลดอร์พาแฮร์รี่ไปยังถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งซ่อนฮอลครับดับเบิลดอ ต้องดื่มน้ำยาในถ้วยจนหมดแม้มันจะทรมานเพื่อให้แฮร์รี่ได้ร็อกเก็ตมาและพวกซากศพเวทมนต์ก็จงตีพวกเขาในถ้ำเป็นฉากที่ระทึกขวัญม,มากเมื่อกลับถึงกวอตโ์กลางคืน ค no ุ้มฟ nice ้าคุ้มฝนเดรกโกพาเหล่าผู้เสียความตายเข้ามาและมุ่งหน้าไปบนหอคอยแฮร์รี่ซ่อนตัวทาคำสั่งของดับเบิลดอร์ที่อ่อนแรงจากนามยาเดรกโกเผชิญหน้ากับดับเบิลดอร์แต่ลังเลที่จะฆ่าจนกระทั่งสเนปปรากฏตัวและฆ่าดับเบิลดอร์ด้วยคำสั่งอวัดาเคดาบราดับเบิลดอร์ตกจากโพคอย่างช้าๆท่ามกลางแสงฟ้าและเป็นหนึ่งในฉากที่ช็อกที่สุดในเรื่องหลังจากสู้รบแฮร์รี่ไล่ตามสเนปและสู้กันเล็ก ระหว่างนั้นสเนปเปิดเผยว่าเขาคือเจ้าของหนังสือตุงยานั่นและเขาคือเจ้าชายลืวยผสมตัวจริงตอนท้ายของเรื่องมีงานศพของดับเบิลอร์เศร้าซึ้งและเต็มไปด้วยความสูญเสียแฮร์รี่ตัดสินใจจะไม่กลับมาเรียนปีสุดท้ายที่ฮอกวอตส์แต่จะออกเดินทางกับโอนและเฮอร์เมลนีเพื่อที่จะทำลายฮอกรักทั้งหมดเป็นการผูทางสูง่ภาพสุดท้ายอย่างยิง่งใหญ่